ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องภัทรสูตรหวยเด็ด มาแล้วนะคะ งวดที่แล้ว มีใครถูกไหมคะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดังๆได้เลยนะคะ นี่มาแล้วจ้าได้3ตัวด้วยนะกับบิน โพสต์ก่อนเลขออกนะคะ โพสต์ก่อนเลขออกตั้งหลายวันเนาะ ใบนี้ใบจริงนะคะ โพสต์ก่อนเลขออกหลายวันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เนาะ ถูกตัวนี้เลยนะคะ สีแดงแล้วต้องเป็นสีน้ำเงินเนาะ ถูกทั้งวิ่งด้วยนะคะนี่ สูตรวิ่ง เลขวิ่ง ได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะ ช่องภัทรสูตรหวยเด็ดค่ะ เด็ดจริงไหมคะ นี่ถ้าจับวินได้3ตัวเลยเนาะ มีตัวนี้ มาให้ดูก่อนนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยไม่ได้โพสต์เลยนะคะ ก็ ช่องภัทรสูตรหวยเด็ดจะไม่โพสต์เยอะนะคะ ขอให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ นี่ค่ะ3ตัวเลยนะคะ จับวินได้3ตัวเลยนะคะ ได้เลขวิ่งด้วย วิ่งก็ วิ่งเข้า ทั้ง2ตัวเลยนะคะ ให้น้อยๆเนาะเลขขอให้เน้นๆแม่นๆพอ ภัทรสูตรหวยเด็ด ถูกจริงค่ะ ตามไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ช่องภัทรสูตรหวยเด็ด จะลงก่อนวันหวยออก นะคะ ไม่ได้เอามาโพสต์ทีหลังนะคะ อันนี้เอามาให้ดูเนาะ ว่าถูกจริงเด็ดจริงนะคะ ก็ขอคนติดตามไว้เยอะๆเนาะ ตอนนี้ คนติดตามก็น้อยอยู่ ยังไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่เลยนะคะ ก็ กดติดตามไว้เยอะๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้โพสต์ จะได้หาเลข จากองค์ปู่มาให้อีกนะคะ ตอนนี้คน ติดตามน้อยค่ะ ยอดน้อย เนาะ ก็การันตีดู ได้เลยนะคะ ย้อนหลัง จะไม่มีนำเลข ที่เขียนทีหลังนะคะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดได้เลยค่ะ สู้เขาได้ค่ะ เลขเด็ดเด็ดเนาะ ภัทรสูตรหวยเด็ดเนาะ ตามกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อ เดี๋ยวใกล้ๆจะมาลงอีกทีนะคะ กับวินนี่สุดยอดเลยได้3ตัวเลยนะคะ ยังตื่นเต้นดีใจอยู่เลยนะคะนี่ ใครซื้อตาม ได้ตังค์นะคะงวดนี้ คนเพื่อนรอ นะคะ ช่องภัทรสูตรหวยเด็ด รอเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ ในเวลาโพสต์จะได้เห็นนะคะ ช่องภัทรจะ ไม่ค่อยโพสต์เยอะนะคะ คลิป2คลิปแค่นั้นค่ะ ก็ เด็ดจริงก็ตามดูนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ กรี๊ดช้าไปหน่อยนะคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลา สวัสดีจ้า